สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทีมงาน PremiumDrinks อยู่ที่ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ หน้างานนี้ต้องบอกเลยว่า จัดเต็มทั้งระบบ ลูกค้าไว้วางใจให้เราดูแลตั้งแต่ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ ระบบกรองน้ำใช้ ไปจนถึงระบบกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ ครบจบในที่เดียว เรามาดูกันครับว่ารายละเอียดการติดตั้งจะเป็นอย่างไร สำหรับหน้างานนี้ ลูกค้าพบปัญหาใหญ่เลยคือ คราบตะกรันที่สะสมในอุปกรณ์ และภาชนะต่างๆ ปัญหานี้ไม่เพียงแต่สร้างความไม่สะดวก แต่ยังทำให้น้ำไม่ได้คุณภาพเพียงพอ ทั้งสำหรับการใช้งาน และดื่มกินอย่างปลอดภัยครับ ทีมงาน PremiumDrinks จึงเข้ามาช่วยออกแบบ และติดตั้งระบบกรองน้ำให้เหมาะสมที่สุด เพื่อแก้ปัญหาอย่างตรงจุด และยกระดับคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น พร้อมใช้งานได้อย่างมั่นใจครับ ขั้นตอนการติดตั้งครั้งนี้ เราออกแบบระบบเพื่อแก้ปัญหาน้ำให้ครบวงจร เริ่มจากปั๊มฮิตาชิ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ช่วยเพิ่มแรงดันน้ำ ตามด้วยระบบกรองน้ำใช้ PremiumDrinks และถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร ระบบกรองน้ำใช้เลือกถังไฟเบอร์ ห้าสิบ ลิตร สอง ใบพร้อมเกลือ โดยถังใบแรกบรรจุสารกรองคาร์บอนและแมงกานีส ช่วยกรองตะกอน กลิ่น และโลหะหนัก ถังใบที่สองบรรจุสารกรองเรซิน ลดความกระด้างและป้องกันคราบตะกรัน อีกทั้งยังได้ติดตั้งระบบเกลือสำหรับล้างสารกรอง เพื่อให้ระบบกรองมีประสิทธิภาพตลอดการใช้งาน สำหรับน้ำดื่ม ใช้ระบบกรอง อาร์ โอ กำลังผลิต สามร้อย ลิตรต่อวัน กรองละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน ให้ได้น้ำดื่มสะอาด ปลอดภัย และมีรสชาติดี ระบบนี้ตอบโจทย์ทั้งน้ำใช้และน้ำดื่มคุณภาพสูงครับ ทีมงานได้ทดสอบคุณภาพน้ำอย่างละเอียดก่อนส่งมอบ โดยตรวจสอบทั้งความใสสะอาด และค่ามาตรฐานที่เหมาะสม เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่ผ่านระบบของเรา พร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัย และมีคุณภาพสูงที่สุดครับ ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ PremiumDrinks ดูแลเรื่องระบบกรองน้ำ เราพร้อมให้บริการทั้งระบบน้ำใช้ และน้ำดื่ม สำหรับบ้านพักอาศัย ธุรกิจ ร้านอาหาร ฟาร์ม ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ ระบบกรอง อาร์ โอ ไปจนถึงโรงงานผลิตน้ำดื่มแบบครบวงจร เรายินดีให้คำปรึกษา และติดตั้งทั่วประเทศ สนใจสอบถามหรือปรึกษาฟรี ทักเข้ามาได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ และสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลคุณภาพน้ำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ